เฮ้ยยิงแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวดูรูดี้นะครับ หรือรูเดียสนะครับ เป็น Ranger สายไหวพริบนะครับ เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ มา มาดู skill กันเลยครับ skill แรก เนตรมาร สร้าง barrier ในพื้นที่สี่วิเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที ส่วน skill สอง เวทที่ดีที่สุดในตอนนี้ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูต่อเนื่องสี่วิ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอย่างต่อเนื่องสี่วิ สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ห้ามศัตรูใช้ทักษะ ดี ถือว่าเป็น skill ที่ดีอยู่นะครับ ความสามารถนะครับ เป็น buff กลุ่มนะครับ เมื่อติดตั้ง Ranger สองตัวขึ้นไปครับ buff พลังชีวิตครับ ส่วนความสามารถครับ หยุดออกปฏิบัติการชั่วคราวก็คือหยุด ห้า วินาทีครับ ความสามารถนี้จะแสดงผลเมื่อ เราปล่อยตัวปุ๊บ ถ้า Ranger ยืนนานถึง สิบ วินี่มันมันจะติดหยุด ห้า ทันทีเลยครับ ส่วนความสามารถ เก้า ดาว ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นฟื้นพลังก็ได้ครับ หรือต่อต้านน้ำแข็งหรือหิมะก็ได้ครับ เพราะว่า Ranger ตัวนี้ดิผมว่า ผมลองเล่นดูแล้วครับ มันไล่เวทช้าอยู่ครับตัวนี้ น่าจะเอาเป็นต่อต้านน้ำแข็งก็ได้นะครับ เพื่อจะไม่ขัดจังหวะ นี่ดูระยะยืนของรูดี้ก่อนนะครับ สามร้อยสามสิบ จุดครับ โอ้โห ถือว่ายืนไกลไหม ก็ก็ยืนไกลอยู่ครับ ก็ไกลพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ไกลขนาดนั้น นี่ดูแร่ธาตุนะครับ ในร่าง hyper ร่าง hyper นี่ใช้แร่ไป หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับนี่ ส่วนต้านสกรีนหรือครับ ผมใส่ หูต้านเกินร้อยเลยครับ ส่วนหลบ skill ดิศูนย์ ผมว่ามีความเปราะบางแน่นอนสำหรับรูเดียสผมไหนทดสอบความแรงซิว่าจะแรงแค่ไหน ไปดูกัน มา รูเดียส buff แล้ว นี่ buff แล้ว buff แล้วไหนทดสอบความแรงซิ ทดสอบความแรงหน่อย โอ้โห ไม่ออก skill damage เลย โอ้โดน stun ด้วย โอ้โห ตายเลยครับ พาเลย เดี๋ยวทดสอบ damage สิ ไม่ออก skill เลย โอ้โห buff แล้ว ออก skill แล้ว ไหนดูสิ โอ้โห น่าจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอน จะแม่นไหมไปดูกัน อ่ะ จะแม่นไหมเมื่อไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอน นี่ buff หน้าป้อมครับ มาเลย มาเลย ส่วนด็อกส่วนด็อกเตอร์สโตนผมว่าจะทำคลิปเปิดอยู่ครับ ผมเพิ่งไปดูคลิป คุณทีเคเรนเจอร์มาครับ บอกว่าคืออาจจะไม่มีการเพิ่ม rate คู่เทพแล้วก็ได้ครับ โอ้คือแบบเดือนนี้แบบ ถ้าไม่ถึงเพิ่ม rate คู่เทพน้อยจังเลยฮะ แบบรู้สึกงงเลย อุ้ยข้ามหลังครับ ข้ามหลังครับ โอ้โห โดนสองตัวเลยครับเมื่อกี้ ไหนโดนไหมโอ้ยข้ามหลัง ข้ามหลังครับ พอมันประชิดตัวปุ๊บนี่ข้ามหลังเลยแถมถึกอีกด้วยสายไหวพริบอ่ะ โอ้โหตายเลยมา ไหนดูสิ ข้ามหลังอีกไหม โอ้โหโดนสามตัวเลยเอ้ยสี่ดิจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใส่เกียร์โดนแน่นอนจะแม่นแค่ไหนไปดูกันมาจะแม่นไหมบับหน้าป้อมครับโอ้โห ไหนจะแม่นไหม ดูสิ รอบแรก โอ้โดนสามตัวครับรอบแรกถือว่าแม่นขึ้นเยอะอยู่ครับ มาไหนดูสิ แม่นไหม โอ้โห โอ้โห ยิงสิ ไปยิงเลยฮะ โอ้ไม่ค่อยออก skill นะครับรูดี้ดิมา แม่นไหม โอ้โห ให้ให้ประชิดป้อมแล้วประชิดป้อมแล้ว เฮ้ยยิงยิงเลยโอ้โหไม่ยิงเลยครับไม่ออก skill ด้วย ยิงดิ เฮ้ยยิงแล้ว อุ้ยโดนสามเลยครับเฮ้ยสี่หรือเปล่าดิ โอ้โหโดน เอ้ยสี่ตัวรอบสามครับ ไหนรอบสี่ โอ้โห เฮ้ยรอบสี่ไม่ชัดไม่ชัดเจนเลยครับ ไหนแม่นไหม โอ้มันยิงตัวข้างหน้าไม่ตายเลยฮะ แต่มันยิงตัวข้างหลังตายเพียบเลย เนี่ยเห็นไหมตัวข้างหน้าไม่ค่อยตายเลยครับโอ้โห มาต่อกันที่ พี วี พี นะครับผมจะเอารูเดียสไปเล่นด้วยปกติรูเดียสดิครับ ผมจะเอาไว้ในเกมตั้งรับอย่างเดียวนะครับ แต่เกมเล่นเองผมไม่เล่นครับเพราะว่าผมเล่นบราซิลครับ ทำไมผมถึงเล่นบราซิลแทนรูเดียสเหรอครับเพราะว่า บราซิลเนี่ยครับมันมีร่างโคลนครับผมชอบมากเลยครับร่างโคลนบวกอ่ะ มีโอกาสเรียกเพื่อนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันลุกกระทืบได้อ่ะ แต่รูดี้ดิก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่ามันมีหยุดห้าครับโอ้โห หยุดห้าตั้งแต่ร่าง hyper เลยผมชอบมากอ่ะ ถ้างั้นผมจะเอาไว้ในเกมตั้งรับเหรอครับ คือคือเก่งอยู่นะครับรูดี้ดิครับเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่มี combo ครับห้าวิ ไปไหนดูซิ ลองเล่นดูซิว่าจะโหดไหม โอ้ตัวหยุดห้าวิโอ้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  ถ้าหยุดห้าวิถ้าจะใช้ดีดิครับเอาไว้ในเกมตั้งรับดีกว่าครับแต่อันนี้ผมใส่โดนแน่นอนให้กับรูดี้ด้วยครับไหนดูซิมันจะแม่นไหม ไม่ใช่ว่าแม่นเพราะบอสมืดหรือเปล่าเนาะ บอสมืดดิก็ถือว่ามันก็ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับยกเว้นว่าจะปล่อยหลายๆตัวครับ พูดจริงเลยอันนี้อันนี้ผมพูดตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอย่าว่าผมนะครับ แต่ damage แรงไหมบอสมืดแรงมากเลยครับเมื่อใส่อัปเกรดธาตุอ่ะ คือดอกเดียวหลับเลยครับโอ้โห นี่แล้วผมก็ใช้ตัวนักบวชด้วยครับเพื่อมาคิวแล้วก็มา stun ครับ ปัสตันเพราะลาดแอคแท็กด้วย ดี ไหนดูสิ ลูดี้ลูดี้ยิงดิโอ้โหลูดี้ไปไหนแล้ววะโอ้ลูดี้ตายเหรอ ไหนลูดี้ลูดี้ ออก skill หน่อยลูดี้ลูกพ่อออกมา โอ้โห skill มั่วซั่วไปหมดนะครับไม่รู้ว่าเพราะลูดี้หรือเปล่า ดูไม่ชัดเลยครับโอ้โห ดูไม่ชัดเจนเลยมารอบต่อไป โอ้เอมิเลียโอ้โทโตมาด้วย เพิ่มความเสียหายด้วยโอ้โหวอต อะไรครับเนี่ย หุยลองสู้ดูดีกว่ามา ไหนดูซิว่าจะแจ๋วแค่ไหนมา ไหนปล่อยดู ไว้ไหนดูซิปล่อยดูดิเอาไปอ้าว buff แล้วครับ buff แล้ว buff แล้วไอ้โอ้ตายเลยว่าแล้วมันมีความเปราะบางจริงด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หลบร้อยอ่ะ แล้วผมใส่ต้านเกินร้อยด้วย ว่าแล้วตัวลูดี้นี่มันมีข้อเสียอยู่ครับสำหรับผมก่อบางอยู่ครับเพราะว่าเกียร์ดีๆผมแบบไม่มีให้ใส่เลยครับใส่ได้แต่เกียร์แบบนี้ครับ ต้องขออภัยด้วยครับคือลูดี้ คือเกียร์ผมดิโอ้โห มันก็มีแค่นี้เลยส่วนใหญ่มีแต่เกียร์ฟรีแบบนี้ เกียร์อัพเกรดท่าเพื่อนก็ยังไม่มีเลย ไหนออก skill ดูสิ โอ้ไม่เห็นผลงานของลูดี้เลย เอ้ยฝีมือของลูดี้หรือเปล่าดิหรือบอสมืดดิ บัวซัวหมดแล้วอะดูไม่ทันเลย ดูไม่ทันเลยบัวแล้ว บัวซัวแล้วเอาเอาออกออกออกจากเกมดีกว่า มามาต่อเลยครับโอ้โห เฮ้ยเจอทีมตัวบินแล้วครับโอ้โหมารอบสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ทดสอบอะไรเลย มาเลย ทดสอบดูซิ จะเป็นยังไงผมว่าชนะอยู่แล้วอ่ะ ไหนลองยิงใส่ชูชูสิ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โอ้ตัวบินโหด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  โอ้ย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  โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้โหยิงโอ้ย ถือว่าแรงอยู่ครับแต่ว่ามันก็เป็นตัว ตัวฟรีในกาชาเนาะเป็นตัวที่หาเปิดในกาชาได้ตลอดเวลาเนาะไหนลองยิงใส่ชูชูสิ โอ้โห สรุปผลไม่ค่อยได้เลย มาเลยมาเลย มาเลยไหน ชนะแน่นอนครับรอบนี้ ชนะแน่นอนอ้าวเรียบร้อยครับชนะครับ ขอสรุปผลตามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับว่าลูดี้หรือรูเดียสนี่ใช้งานดีหรือเปล่า ส่วนตัวผมบอกว่าใช้งานดีเลยครับถ้ามีเกียร์ดีๆใส่ให้เนี่ยครับถ้าใส่หลบร้อยต้านร้อยน่าจะดีมากเลยครับสำหรับตัวลูดี้นะครับผมว่าความสามารถของลูดี้นี่ครับมันมีหยุดท่าด้วยครับผมเลย รู้สึกชอบมากเลยครับแถมหยุดท่าปัจจุบันนี้ดิ มีคนใช้เยอะด้วยในลีกตำนาน แล้วคนก็เริ่มเอารูดี้กลับมาเล่นด้วยครับสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ แถมเป็นตัวยิงข้ามหลังด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ